เนื่องจากทางเรา Dhamma Baramee นะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิลูกแก้วจักรพรรดิประคำจักรพรรดิ108 เม็ดบทสวดมนต์และมีอีบุ๊ก9พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจ Dhamma Baramee ลิงก์เพจและลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
เมถุนนะ ชาวราศีเมถุนนะครับของท่านที่เกิดในวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าชาวราศีเมถุนนะครับในกลางปีนี้มิถุนายน 2565 นะครับ ดวงของการงานการเงินความรักสุขภาพและปัญหาต่างๆเนี่ยในเดือนมิถุนายนนี้นะครับของชาวราศีเมถุนของท่านต้องเจออะไรบ้างนะ ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนะครับสำรวมจิตให้เป็นสมาธิเป็นเวลา 30 วินาทีนะครับก่อนที่แอดมินจะหยิบไพ่ขึ้นมาครับก่อนที่จะเข้าสู่ดูดวงนะครับแอดมินก็ขออนุญาตแนะนำสินค้าในกลุ่มบริษัท LCH นะครับ Lady Care by Herb นะ ของคุณปุ๊ คุณปุ๊ท่านนี้ก็เป็นพี่สาวที่นับถือของแอดมินเองนะครับผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรบ้างที่แอดมินอยากแนะนำเสนอนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม LCH CoCool-mine น้ำมันมะพร้าวผสมสารสกัดขมิ้นชันช่วยบรรเทาอาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเมื่อยตามร่างกายอาการกรดไหลย้อนสำหรับผู้ที่มีอาการหรือผู้สูงอายุ และยังสามารถช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายได้อีกด้วย Camela ครีมนวดขมิ้นไพรบรรเทาปวดบรรเทาอาการปวดอักเสบฟกช้ำเคล็ดขัดยอกแก้ปวดเมื่อยตามข้อต่างๆในร่างกายตัวครีมซึมเข้าผิวเร็วเย็นไม่แสบร้อนต่อผิวไม่ทิ้งคราบไม่เหนียวเหนอะหนะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณปุ๊โทร
0629949928
หรือแอดไลน์ตามลิงก์ข้างล่างนี้ โอเคครับมา เรามาดูกันหน่อยว่า ชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนมิถุนายน 2565 นี้นะครับดวงการงานการเงินความรักสุขภาพเป็นยังไงบ้าง แอดมินก็ขออวยพรนะครับให้ ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะ ไพ่ใบแรกนะครับของชาวราศี เมถุนนะครับประจำเดือนมิถุนา2565คือไพ่ ไพ่ Knight of Swords ไพ่ อัศวินถือดาบชาวราศีเมถุนนะ เปิดมาก็โอ้โหอัศวินหนุ่มรูปงามนั่งบนหลังม้าถือดาบทะมึงถึงถือดาบกำลังจะฟาดฟันใคร เดือนนี้แอดมินจะขอพูดนิดนึงนะครับนะของชาวราศีเมถุนนะครับ ก็ เดือนนี้นะครับขอให้ท่านนะครับมีสติสัมปชัญญะให้มากๆทำอะไรก็ใจร่มๆนะ อย่าหัวร้อนนะครับอย่าเอาอารมณ์อยู่เหนือเหตุและผลนะครับไม่งั้น อะไรหลายๆอย่างในเดือนนี้นะครับมันจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ตัวของท่านเองและก็ ก่อให้เกิดผลกระทบแม้ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องงานเรื่องครอบครัวท่านได้นะครับในเดือนนี้ ชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่จะ อารมณ์ร้อนพอสมควรอาจจะเพราะเหตุปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ในด้านของ ตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่องงาน ภาระต่างๆที่ท่านต้องคอยเข้าไปดูแลครับเข้าไปหลายๆเรื่องนะ บางทีเนี่ยท่านต้อง ประสบพบเจอกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่มัน ไม่ดีอ่ะอารมณ์พลังงานด้านลบอ่ะแอดมินอาจจะคำว่าพลังงานแล้วกันนะพลังงานด้านลบที่มันเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่า จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะพร้อมที่จะวีนพร้อมที่จะวีนแตกพร้อมที่จะเข้าปะทะได้สม่ำเสมอตรงนี้นะ มาให้ระมัดระวังเรื่องของการมีเรื่องมีราวนะครับถ้ามันเกิดผลเสียขึ้นมาเนี่ยตัวท่านเนี่ย ในเดือน มิถุนายนเนี่ย มันอาจจะขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักได้นะ ไงก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะครับทำอะไรก็แล้วแต่อย่าใจร้อนนะไม่งั้นมันตัวท่านเองก็พังเรื่องการงานก็พังแล้วก็เรื่องของครอบครัวอาจจะมีปัญหาได้ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลได้ฉะนั้นทำอะไรก็ระมัดระวังตัวในเดือนมิถุนายน2565เนี่ยให้ดีนะครับของชาวราศีเมถุนนะ เรามาดูไพ่ประกอบนิดนึงนะของใบที่2ต่อจากไพ่ใบแรกไพ่อัศวินถือดาบใบที่2คือไพ่ ใบที่2ไพ่ Seven of Pentacle อันนี้ก็มาสู่เรื่องของการเงินแล้วก็เงินในกระเป๋าสตางค์ของชาวราศีเมถุนนิดนึงไพ่7เหรียญในรูปนะครับเราจะเห็นว่าเป็นต้นไม้เงินนะ ต้นไม้เงินก็จะเป็นภาพของหญิงสาวสวยเนี่ยกำลังยืนเฝ้าต้นไม้อยู่นะครับลักษณะผมว่าไม่อยากให้ใครเข้ามาหยิบจับมาอะไรนะ ในเดือนนี้นะครับการเงินของชาวราศีเมถุนแอดมินมองว่านะครับการเงินก็ ยังถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับหนี้สินปัญหาต่างๆก็มีน้อยหรือปัญหาหนี้สินในหลายเรื่องเนี่ยตัวท่านก็ สามารถผ่อนสามารถจัดการชีวิตตรงนี้จัดการเรื่องหนี้สินเนี่ยไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยเดือนนี้ มันก็ยัง เหมือนตัวท่านเนี่ยต้องการที่จะเก็บเงินนะครับเก็บเงินนะวางแผนด้านการใช้จ่ายวางแผนด้านเก็บเงินเนี่ยแต่ก็เหมือนว่า จะยังเก็บเงินไม่ได้ดังเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับมันก็ยังเก็บได้อยู่แหละแต่มันก็ยังไม่สามารถเก็บได้ ในแต่ละเดือนในแต่ละจำนวนเงินที่ท่านต้องการน่ะ มันยังมีปัญหาอยู่นะครับ เขาเรียกว่ามันยังมีเรื่องภาระเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนานาอยู่และโดยเฉพาะของไพ่7เหรียญเดือนนี้ตัวท่านค่อนข้างที่จะมีความประหยัดมัธยัสถ์อยู่ในตัวด้วยนะ เวลาจะไปไหนไปกินไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่ามัน ถ้าค่าใช้จ่ายมันไม่สูงจนเกินไปเนี่ยถ้าเป็นไปได้ท่านก็ไม่อยาก จะไปสังสรรค์ไปเฮฮาอะไรกับใครหรอกอยากจะเก็บเงินเก็บทองมากกว่าค่อนข้างที่จะ7เหรียญเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้จักใช้เงินจะคล้ายๆกับไพ่4เหรียญเลยนะ แต่ว่า4เหรียญมันจะขี้เหนียวนิดนึงแต่ถ้า7เหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนรู้จักใช้เงิน รู้จักใช้นะครับรู้จักเก็บหอมรอมริบนะครับเป็นคนแล้วก็เป็นคนที่ว่ารู้จักทำมาหากินรู้จักหาเงินได้ง่ายเนี่ยจะเป็นลักษณะนิสัยของท่านแต่ว่าแอดมินดูแล้วว่าภาระปัญหาต่างๆในเดือนนี้ตัวท่านก็ยังมีอยู่นะ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรแล้วปัญหาแวดล้อมรอบตัวท่านเนี่ยมันก็จะส่งผลต่ออารมณ์ของท่านด้วยนะตอนนี้แต่เรื่องเงินเรื่องทองเดือนนี้ท่านก็ยังเก็บได้อยู่นะครับแต่อาจจะยังไม่ ตรงกับเป้าหมายท่านได้วางเอาไว้ยังไงก็ค่อยเป็นค่อยไปเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ก็พยายามทำอะไรอารมณ์มันดีๆนะอย่าใจร้อน ใบที่3คือไพ่ <coughs> ใบที่3ตำแหน่งไพ่ดาบก็ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นไพ่ของ King of Swords ไพ่เมื่อกี้ตำแหน่งแรกนะอัศวินถือดาบถมึงทึงแล้วเนี่ยดูสุขุมหน่อยละไพ่พระราชาถือดาบในรูปนะฮะพระราชานั่งบนบัลลังก์เลยนะ นั่งไขว่ห้างสบายนะแบบว่ามองหน้า จะเอาไงกัน แล้วชักดาบมาเนี่ยดาบวิเศษกระบี่อาญาสิทธิ์เลยเนี่ยนะเนี่ยตอนเนี้ย เดือนนี้นะครับแอดมินก็เหมือนเดิมนะเตือน อย่างยิ่งของชาวราศีเมถุนทำอะไรก็ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์วุฒิภาวะต้องมีให้มากๆนะครับระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาททะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นลงไม้ลงมือมันมีนะของชาวราศีเมถุน ตรงนี้แหละแอดมินคือเหมือนพูดกับไพ่ใบแรกไปแล้วว่าถ้ามันเกิดขึ้นมานะครับไพ่กษัตริย์ในตรงนี้ นะมันก็จะ ตัวท่านเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ โดยตัวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความน่าเชื่อถือ เขาเรียกว่ามีบารมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับด้านคำพูดคำเจรจาเนี่ยคนก็มักจะเชื่อถือแต่เวลาท่านโผงผางของชาวราศีเมถุนท่านด่าอะไรออกไปเวลาท่านออกไปเนี่ยมันก่อให้เกิดผลเสียกับตัวท่านเองแล้วก็วงกว้างได้นะครับแล้วก็ทำอะไรอย่าใจร้อนนะ ถ้ามีเรื่องมีราวขึ้นมามันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับไพ่กษัตริย์ถือดาบตอนนี้มันเตือนเลยนะ พยายามก็ใจร่มๆนิดนึงนะเมื่อกี้อัศวินถือดาบอันนี้ก็กษัตริย์ถือดาบนะครับเดือนนี้เรื่องของอารมณ์ ให้ดีๆเลยการงานของท่านนะครับก็ยังแอดมินมองเรื่องการงานของท่านเนี่ยในเดือนนี้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากยังผ่านไปได้อยู่แต่ว่าตัวท่านเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสกับงานซีเรียสกับชีวิตเรื่องส่วนตัวอย่างมากนะ แม้กระทั่งปัญหาเรื่องความรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยก็ มีปัญหากับคนรักของท่านอยู่พอสมควรมีการพูดจากันไม่รู้เรื่องพูดจากันไม่เข้าหูมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างอะไรแค่ว่า ต่างฝ่ายต่างสงบสติอารมณ์กันดีกว่านะครับให้อะไรมันดีขึ้นก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันนะครับ ใบที่สี่ <coughs> ใบที่สี่ Five of Cups นะไพ่5ถ้วยนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเดือนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการพูดจาไม่เข้าหูการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ แต่ตรงเนี้ยไพ่ใบนี้ขึ้นมานะถามว่ามีเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างเข้ามาไหมมันมีเรื่องของการไม่เข้าใจการเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันเบื่อหน่ายระหว่างคู่กันเนี่ยมีอะไรก็ คุยไม่รู้เรื่องเลยเว้ยเดี๋ยวคุยเดี๋ยวทะเลาะกันแต่สุดท้าย มันก็ยังไม่ได้ว่าเลิกลาหย่าร้างนะเหมือนแบบว่าเหมือนจำใจคบกันอยู่จำใจที่ว่าแบบ ต้องอยู่ด้วยกันนะครับแบบว่าทะเลาะกันเสร็จเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีเดี๋ยวคุยกันดีกัน2วัน3วันทะเลาะกันอีกแล้วแล้วก็กลับมาดีกันมันไพ่ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยตามลักษณะนะครับ มันเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างเซ็งๆอ่ะแต่ถ้าจะให้เลิกลาหย่ากันมันก็ไม่เลิกกันอ่ะเขาเรียกว่าต่างฝ่ายต่างเบื่อฉะนั้นมีอะไรก็ เดือนนี้ก็เรื่องของความรักก็เหมือนกันค่อยพูดค่อยจานะ อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะครับนะยังไง แฟนเราคนรักเราก็ต้องอยู่กับเราไปนะเป็นคนที่เราต้อง อยู่ด้วยเคียงข้างด้วยตื่นเช้ามาก็ต้องเจอหน้ากันนะครับมีอะไรก็พูดจาดีกันดีกว่านะ ยังไงแอดมินอยากบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยพยายามประคับประคองเดือนมิถุนายนให้ผ่านไปก่อนรู้สึกว่าเดือนนี้ จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของ สิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างที่มาจะมากระตุ้น ให้ท่านเกิด โทสะโมหะขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ก็ระวังนิดนึง ไพ่ใบที่5ไพ่ใบที่5ไพ่ The Sun ไพ่พระอาทิตย์นะอันนี้ก็มองได้เป็นดาบสองคมเหมือนกันไพ่ The Sun นะครับจะมองว่าดีก็ดีได้จะมองว่าไม่ดีก็ได้ The Sun เนี่ยเขาเรียกว่าความร้อนแรงของพระอาทิตย์อันนี้มันก็จะไปพูดถึงเรื่องของด้านของวุฒิภาวะด้านอารมณ์ของตัว เจ้าชะตาราศีเมถุนเอาเดือนนี้นะครับ เนี่ยตัวท่านก็ร้อนแรงนะในเดือนนี้ทำอะไรก็มักจะขอให้ได้ดั่งใจนะถ้าไม่ได้ดั่งใจบางทีเนี่ยปากไปแล้วนะไม่ทันได้คิดซะก่อนนะด่าก่อนพูดก่อนอะไรออกไปเนี่ยบางทีไม่ค่อยจะแคร์ความรู้สึกคนอื่นเขานะครับมันก็ก่อให้คนที่เขารับฟังเนี่ยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับเราได้แต่ในเรื่องของงาน The Sun อันนี้เขามาเข้างานนิดนึงนะครับก็โอเคครับการงานของท่านมันมีความกระเตื้องขึ้นมีความสำเร็จนะการติดต่อเจรจาธุรกิจไปช่วงกลางเดือนมิถุนายนไปเนี่ยนะครับถ้ามีการติดต่อการเจรจาสื่อสารด้านการธุรกิจด้านการเงินเนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมีสูงมากนะครับ ในช่วงของกลางเดือนไปนะกลางมิถุนายนนี้ไปนะครับเพราะมันตกไพ่ The Sun นะครับ การเจรจาการติดต่อมีโอกาสได้รับชัยชนะมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ท่านต้องใจเย็นๆนะอย่าใจร้อนเดือนนี้ท่านเหมือนว่าใจท่านเป็นคน ว้าวุ่นนะจะเอาอะไรก็จะเอาให้ดั่งใจของชาวราศีเมถุนนะครับนะเดือนนี้มันเป็นอย่างนั้นใจร้อนนิดนึงเดือนมิถุนามันตกอะไรนี่แอดมินก็ไม่รู้นะ ตกฟากตกอะไรอันนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทางโหราศาสตร์เกี่ยวกับพวกเรื่องดวงดาวนี่เขาว่าอีกทีแต่แอดมินนี่เคยฟังมาเรียกว่ามันจะมันตกช่วงตกอะไรนะตกฤกษ์ตกยามอะไรสักอย่างแล้วแบบมันทำให้ใจเราร้อนใจเราร้อนรุ่มนะมันมีเรื่องมีราวได้แต่เรื่องงานของท่านเดือนนี้มันยังเขาเรียกการงานมันยังไปได้เรื่อยๆนะครับไม่อะไรการเงินก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแต่มันก็ไม่ได้ว่าก่อปัญหาอะไรแต่ว่ามันจะมีปัญหากระจิบ เรื่องงานนิดหน่อยเรื่องส่วนตัวมากวนใจให้ท่านแบบอารมณ์ร้อนหงุดหงิดปรี๊ดแตกง่ายระวังนิดนึงใบที่6คือ ไพ่ใบที่6Seven of Swords นะ ระวังเกี่ยวกับศัตรูคนคิดไม่ดีนะครับคนพูดจาให้ร้ายคอยกันได้กันแหนเรานะครับยั่วโทสะยั่วอารมณ์ของเราให้เราลงไม้ลงมือเข้าไปสัปยุทธ์ไปทะเลาะวิวาทไปด่าทอกล่าวนะ มีโอกาสขึ้นลงขึ้นศาลได้ ในเดือนนี้แอดมินรู้สึกว่าไพ่ที่เปิดมาใน6ใบนะจะเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับหลีกเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุดไม่ว่าจะกรณีใดก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งคนที่ขับรถขับลานะขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยดูตามคลิปจาก YouTube ก็ดีคลิปจากโซเชียลก็ดีเห็นไหม ขับไปปาดไปปาดกันมาลงมาต่อยกันลงมาแทงกันก็มีนะครับที่เป็นข่าวแทงกันบาดเจ็บแทงกันตายเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะเรื่องแบบ เรื่องงี่เง่าอ่ะไอ้มินขอพูดตรงนี้นะถ้าเลี่ยงได้ขอให้ชาวราศีเมถุนเลี่ยงนะครับนะมีอะไรก็ขอโทษผมขอโทษแล้วกันให้มันผ่านพ้นเดือนนี้ไปนะแอดมินเข้าใจว่าปัญหามันเยอะเรื่องวุ่นวายมันเยอะมันทำให้ท่านรู้สึกว่าแบบ ต้องรับภาระต่างๆเนี่ยมันมีอารมณ์กระทบมันเหมือนกันเราก็เป็นคนแอดมินเข้าใจแต่ยังไงก็ พยายามใจเย็นๆและหลีกเลี่ยงในเดือนนี้ให้ผ่านไปก่อนนะครับอย่ามีเรื่องมีราว ใบที่7ไพ่ใบที่7นะมาเข้าสู่เรื่องงานนะครับเรื่องงานโอเคนะครับการติดต่อการเจรจาเริ่มดีขึ้นแต่ว่าตัวท่านเนี่ยก็ยังรู้สึกไม่พอใจในผลงานนะไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ย มันบ่งบอกว่าไอ้ไพ่เก้าเนี่ยมันก็คือ9ใช่ป่ะมันไม่เต็ม10อ่ะเหมือนท่านทำอะไรท่านหวังไว้ 100% น่ะแต่ผลตอบแทนที่มันได้กลับมามันแค่ 90% ท่านก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่โอเคสำหรับเราทำยังไงดีวะถึงมันจะ กระเตื้องมันจะ happy มันจะโอเคแต่แอดมินมองว่าในเดือนนี้ท่านมาขนาดนี้ได้แอดมินเขาถือว่าท่านเก่งเลยนะ ให้มันผ่านไปก่อน ฟังแอดมินนะครับเวลาดูดวงเนี่ย มันไม่ใช่ว่า ถ้ามันดีมันจะดีไปตลอดไม่นะมันเหมือนกราฟชีวิตอะ ชีวิตมนุษย์อะมันมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงจังหวะบางคนมันก็ดิ่งต่ำสุดบางคนมันก็จะราบรื่นกลางๆไม่สูงไม่ต่ำบางเดือนบางคนก็จะพุ่งปี๊ดเลย การงานการเงินดีมีได้รับมรดกมีโชคลาภนะครับทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแต่เดือนนี้ ของชาวราศีเมถุนต้องบอกเลยว่าสภาพแวดล้อมเหตุต่างๆที่ท่านต้องประสบพบเจอมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ถึงแม้การงานท่านจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากก็แหละแต่ว่าอารมณ์ที่ท่านต้องไปประสบพบเจออารมณ์จากที่ต้องเจอคนรอบข้าง จากการรับรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วมันก่อให้เกิดแบบจิตใจท่านไม่อยู่กับเนื้อกับตัวพร้อมที่จะบวกให้สม่ำเสมอ มันเป็นข้อเสียของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้เลยนะ ไงนี้บอกว่าในเดือนมิถุนาเนี่ยชาวราศีเมถุนต้องผ่านไปให้ได้ก่อน ใบที่8คือ ใบที่8เรื่องการเงินนะครับนะการเงินใบที่8นะ ช่วงหลังวันที่20ไปแล้วนะครับมิถุนายนเนี่ยนะครับ20ถึง20 25นี่แหละเราเนี่ยแหละนะครับไพ่10 10 10เหรียญนะตัวท่านจะมีโชคมีลาภนะ อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาด้านการเงินนะครับไพ่10เหรียญนะครับมีโอกาสมีช่องทางด้านการธุรกิจจะมีคนมาติดต่อนะครับให้ท่านไปทำนู่นทำนี่อาจจะมีผลตอบแทนเป็นเงินก้อนโตให้ก็เป็นไปได้นะครับของชาวราศีเมถุนในเดือนมิถุนาช่วงปลายเดือนไปนะอาจจะมีข่าวดีนะมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จการติดต่อธุรกิจอะไรเนี่ยมันเริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นจากสิ่งที่ท่านหวังไว้เฮ้ยมันเริ่มเห็นผลตอบแทนเริ่มอะไรแล้วนะครับแล้วก็ไพ่10เหรียญนะ คนที่เคยมีปัญหากันก็อาจจะมาปรับความเข้าใจมาพูดจามาคืนดีกันแต่ในช่วงเนี้ย ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาไปจนถึงวันที่20ไปแล้วล่ะ ถึงวันที่20 21 22เนี่ยภายใน22วันของเดือนมิถุนาเนี่ย พยายาม ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะครับที่เราจะเรื่องคำพูดคำจาด้วยพูดอะไรขอให้คิดก่อนนะพอมาอาจก่อให้เกิดผลไม่ดีต่อคนที่เขารับฟังเราเนี่ยนะครับผ่านไปให้ได้นะแอดมินขอเอาใจช่วยนะครับการเงินเริ่มดีแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นหลังวันที่20มิถุนายนนี้ไปนะ เรามาต่อกันไพ่ใบที่9ไพ่ใบที่9โอ้ Wheel of Fortune ไพ่กงล้อแห่งโชคลาภนะมีโชคมีลาภเข้ามานะในเดือนปลายเดือนมิถุนายนนะครับหลัง20ไป Wheel of Fortune ตกกงล้อแห่งโชคลาภกงล้อแห่งเศรษฐีนะครับมีเกณฑ์นะได้รับข่าวดีมีโชคมีลาภการเงินดีได้รับมรดกตกทอดจากทางผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นฝั่งคุณพ่อฝั่งคุณแม่ก็เป็นไปได้ มีเงินมีทองอาจจะรับเป็นที่ดิน มีการจัดสรรที่ดินหรือการมีการมอบเซ็นโอนมอบอำนาจให้เราเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติก็อะไรอะไรก็เป็นไปได้นะครับในช่วงของปลายเดือนมิถุนาไปแล้วนะลองดูสำหรับคอหวยคอลอตเตอรี่ผู้ที่ชอบซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็ลองซื้อดูนะครับสัก2ตัว3ตัวก็ขอให้เป็นหวยบนดินนะอย่าไปเล่นใต้ดินอะไรนะครับก็ มีโอกาสได้เงินถูก เงินหลักพันหลักหมื่นนะครับหลักแสนก็มีโอกาสได้นะตัวนี้จังหวะเริ่มดีแล้วช่วงปลายเดือนไป สรุปใบสุดท้ายใบที่10 ใบที่10ไพ่ Knight of Pentacle ไพ่อัศวิน ขี่ม้าถือเหรียญนะ ช่วงนี้ก็สรุปก็คือว่าตัวท่านเนี่ยต้องพยายามมีสติ ใช้เวลาในการครุ่นคิดวางแผนมองว่าในแต่ละเดือนที่ผ่านมาเดือนก่อนก็ดีจะมาถึงณปัจจุบันนี้นะ เราควรทำอะไรเราควรให้ความสำคัญกับอะไรมากนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องใดที่เราต้องเจอในเดือนนี้นะเราต้องระวังตัวเองให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ อารมณ์ตัวเองการเข้าไปมีวิวาทะการเข้าไปพูดการพูดจาหรือการเข้าไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรเนี่ยหรือสถานการณ์ที่มันก่อให้เกิดความล่อแหลมที่จะมีเรื่องมีราวเนี่ยออกมาในเดือนนี้แอดมินเป็นห่วงแค่เรื่องนี้แหละนะครับ ต่อไปเรื่องการงานของท่านก็จะดีการเงินก็ดีความรักจากที่เคยทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันเนี่ยจะมีการปรับความเข้าใจแล้วก็อาจจะมีโชคลาภหรือได้รับมรดกตกทอดเข้ามาก็เป็นไปได้นะครับแต่ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะของชาวราศีเมถุน โอเคครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายไพ่ยิปซีทั้ง10ใบนะครับของชาวราศี เมถุนนะครับ ของชาวราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะครับก่อนจบแอดมินโอ๊ตก็ขออวยพรนะครับให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้และเดือนต่อไปทุกๆเดือนนะครับจงประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตที่เข้ามาการงานดีการเงินดีความรักที่ดีนะครับมีอะไรก็ พูดคุยปรับความเข้าใจมีแต่ความรักที่สุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทั้งการงานการเงินความรักนะครับและเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ